กันครบเหรออาบุงอ่ะอาบุงอ่ะ
วันนี้บุญบอกมาอะไรบุญ
อาบุงไม่มาวันนี้อาบุงไม่มา
อ๋ออาบุงลูกมา อาลังมา
นี่ให้แม่แม่ดูหน่อยแม่แม่บอกว่าพี่บีไม่ค่อยคุยไม่แล้วก็เออแสนล้านก็เลยดูเป็นละมุนบอยก็เลยดูเงียบๆอยากเห็นแสนล้านเยอะๆเขาบอกแม่
อาคงแสงมา เออ เอออาคงแสงอาคง
ฉันชอบ
โอ้ยคม
แสง
อาคมแสนทำอะไรลูกสวัสดีแบบหน้าติดพื้น
แสงเฮ้ย อันนั้นอันนั้นผมแค่เททรายเฉย
เออเททรายลงดำเหรอลูก
หญิงว่าอย่างเงี้ยนะในพอว่าอย่างเงี้ยว่าอย่างเงี้ยนะ
ๆจะมีงาไว้บ้างไหมเนี่ยจะเหลืองาบ้างปะเนี่ย
ไม่น่าจะค่อยเหลือเอาปักพื้นตลอดเออปักพื้นตลอดเลย
เอางาทิ่มดินตลอด
อาแสงชัยอาชัยไม่มาเหรอ
ฉันไม่ทำกับข้าวใส่ไปทำต้นไม้ก็ได้ใช่แม่ใส่ไปปลูกต้นไม้ใส่ไปทำงานบ้านใส่ไปไหนก็ได้ที่เรากลัวเปื้อน
เราขึ้นเราขึ้นตรงบนไหม
หรือถ้าใครชอบวาดรูปใส่ไปทำงานศิลปะได้นะคะกันเปื้อนทุกอย่างเออเปื้อนสีเปื้อนกับข้าวเปื้อนดินเปื้อนโคลนได้หมดนะคะ
ขึ้นตูบนนี่ปะ ขึ้นข้างบนนี่ขึ้นตูบบนนี่ปะ
อ๋อหมายถึงฉันตกใจนึกว่าจะให้ฉันขึ้นรั้วโอเคขึ้นตู้
ภาพมุมสูงภาพมุมสูง
ภาพมุมสูงเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศในวันนี้คึกคักมากเลยนะคะ
อาลังบอกขมขอกินด้วย
<laughs>
วันนี้ชัยกับบุญไม่มาใช่ไหม
อาลังน่ารักมาก จริงๆพี่แวนก็อาจจะไม่ได้อยากพูดเยอะค่ะแต่คมแสนทำให้พ่อต้องตะโกนตลอด <laughs> แม่ขนาดอยู่บนคอสะบัดเท้าหลังหูยังไงก็ไม่ไปนะคะ <laughs> บทจะเล่นทรายนะคะก็คือจะอยู่ตรงนั้นจะไม่ไปไหนนะคะ
อันนี้อาธงชัยใช่ไหม
อาธงชัยวันนี้อาธงชัยดงย้ายที่นิดนึง
อุ้ยอุ้ย อาแสงรู้คุยกับใครอ่ะคุยกับเจเจเหรอนี่นี่นี่ดูทำหน้าสวยใส่ปากจือปากจือจือปาก
คุยกับแม่ซื้อจ้ะ
นี่หันหน้าประชัน
<laughs> หันเฉียง หันเฉียงไปทางนู้นนะคุยกับแม่ซื้อจ้ะ <laughs> อาหันมาทางนี้ละเออนี่นี่นี่มองแล้วม่องแล้วใครน่ะ
อ่ามองอยู เออ
ไข่มันนักแต่ว่า
เอออย่างไผ่จะได้มาแต่ว่านี่สูนะคะ
เต็มลานข้างหลังนี้ตอนนี้
ไม่ได้คนเยอะมากเลยนะคะให้ดูบรรยากาศห่างๆจะไม่ให้เห็นหน้าท่องเที่ยวแบบชัดเจนนะคะเพราะว่า
ให้เดาว่าใครเป็นใครมา
เออมีใครบ้าง เออวันนี้มีใครบ้าง
โอ้ อาธงชัยเออธงชัยได้ตะกร้า
อีกไม่นานนี้นะคะเราถึงจะเปิดรับการซื้อผ้ากันเปื้อนที่ปอปอใส่มาวันนี้นะคะนี่ ฉันผู้ทำกับข้าวไม่เป็นแต่จะใส่ไปเดินห้างค่ะมันรสแม่
รู้แสนรูปแป่งปากเนาะพอแสนรูปแป่งปากไง
ต้องแบบนั้น
ปากห้อยอ่ะ
นางทำตัวไม่ถูกหรือเปล่านางทำตัวไม่ถูกเหรอ
ไม่ละเม้มอย่างนี้นะ
เออ
แต่ปากห้อย
ปาก
นางทำตัวไม่ถูกเหรอ
<laughs> นางเม้มปากแก้มตุยแล้วก็ไปปากห้อยเพเยอเซ็กซี่มาก
อะไรอ่ะ
ปากห้อยโค้งมาเลยอ่ะ
ทำหน้าอะไรอ่ะ
ทำไมจู่ๆก็มากันเต็มเลยมาดู
เออ
ใครเป็นใครอ่ะนะคะงงไป
ฉันเหรอ
ยุ้ยไม่สนเลยอ่ะ
หมดนะคะ ยุ้ยบอกว่าเรื่องของเธอจะฉันหันหลังใส่นะคะ
จะกินแซบอยู่
พวกเธอจะทำอะไรก็ทำฉันกินแซบอย่างเดียวนะคะ
ทำตัวไม่ถูก
นักท่องเที่ยวเยอะเลยวันนี้นะคะเรามีคณะการประชุม
เอ็นดูเขาว่าแป่งหน้านะ
การประชุมใช่ไหมเป็นป่าเป็นป่าไม้นานาชาติใช่ไหมรู้สึกว่าใช่ไหม หรือว่าเฉพาะชาติเรา
คิดว่านะ
เดี๋ยว
น่าจะนา